สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกนก Product Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศกำลังมาแรงมากๆเลย โดยเฉพาะพลูด่างนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนพลูด่าง เราจะมาดูกันว่าพลูด่างเนี่ยเราควรจะเลือกใช้หัวจ่ายน้ำแบบไหนถึงจะดี ซึ่งเรามีให้เลือกอยู่สองแบบวันนี้เราแนะนำกันอยู่สองแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแบบไหนกันบ้าง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นชุดหัวสเปรย์ปีกผีเสื้อเล็กนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะจะมีประกอบมาด้วยกันพร้อมเลย ประกอบด้วยหัวฉีดสเปรย์ผีเสื้อเล็กนะคะ แล้วก็ขาปัก แล้วก็จะมีวาล์วหรี่น้ำเปิดปิดได้ในตัว ซึ่งตัวนี้นะคะจะเหมาะกับพลูด่างที่ปลูกในสวนบริเวณรอบบ้านนะคะ ก็ปริมาณน้ำก็คือ ห้าสิบถึงเก้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงรัศมีการให้น้ำอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็รองรับแรงดันได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง บาร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้กันนะคะ เริ่มต้นด้วยตัดท่อ พี อี ให้ความยาวเท่ากับแปลงปลูกที่เราเตรียมไว้ จากนั้นอุดปลายท่อ พี อี ไว้ด้านหนึ่ง และเจาะท่อ พี อี ด้วยด้ามเจาะท่อ พี อี ห่างจุดละ สอง เมตร ปักชุดขาปักหัวฉีดสเปรย์ปีกผีเสื้อเล็กลงบนหน้าดินตามจุดที่เจาะท่อ พี อี ไว้ แล้วนำสายไมโครที่ติดมากับชุดขาปักเสียบลงไปตามจุดที่เจาะไว้ก่อนหน้านี้ สุดท้ายเทสระบบน้ำชุดขาปักหัวฉีดสเปรย์ปีกผีเสื้อเล็ก หากน้ำกระจายเป็นฝอยทั่วพื้นที่แปลงปลูกแสดงว่าใช้ได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์ใบ D สวมท่อ พี อี นะคะ รหัส สามสองหนึ่ง ดี หนึ่ง ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับพลูด่างที่ทำในเชิงการค้าค่ะ ปลูกเป็นแปลงใหญ่ก็จะเหมาะกับทำเป็นโรงเรือน มีโรงเรือนก็สามารถใช้ตัวสปริงเกอร์นี้ โดยเสียบกับท่อ พี อี ที่เดินสายไว้บนคานของโรงเรือนนะคะ ปริมาณน้ำให้อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมง รัศมีอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร รับแรงดันได้ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม บาร์ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเลี้ยงพลูด่างหรืออยากปลูกเชิงพาณิชย์นะคะ ก็สามารถเลือกหัวจ่ายน้ำให้เหมาะสมแต่ละพื้นที่ได้นะคะ นอกจากนี้หากสนใจสินค้าของกนกโปรดักต์สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบน้ำสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ จะมีทีมงานเข้ามาตอบปัญหาให้คุณเองค่ะ